การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Yunaidah Make ค่ะ ครูสกรตำบลโต๊ะเดงนะคะ ประเด็นท้าทายของครูนะคะ เรื่องพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ โดยการปรับประยุกต์รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning นะคะ ในการจัดการเรียนรู้กลุ่มสกรตำบลโต๊ะเดงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยพทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนที่เรียนรายวิชาภาษาไทย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจเรียนเท่าไหร่ เนื่องจากการเรียนรู้ที่ผ่านมาเป็นการจัดการเรียนรู้รูปแบบเดิม ไม่มีการกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากจะเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่กระตือรือร้นในการเรียนรู้เท่าที่ควร ขาดการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน ข้าพเจ้าจึงได้นำเสนอประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เพื่อบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ร่วมกัน โดยผู้เรียนจะต้องช่วยเหลือแบ่งปันความรู้และสนับสนุนซึ่งกันและกันในการทำกิจกรรม มีคุณลักษณะสำคัญของการเรียนรู้แบบร่วมมือ หนึ่ง การมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน หรือการพึ่งพาอาศัยในทางบวก สมาชิกในกลุ่มมีความจำเป็นต้องพึ่งพาและสนับสนุนกันเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกัน ทุกคนภายในกลุ่มจะร่วมกันพูดคุยเพื่อหาแนวทางไปสู่จุดหมายเดียวกัน สอง ความรับผิดชอบรายบุคคล สมาชิกทุกคนมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการทำงานของตนเอง และต้องนำเสนอผลการทำงานให้กับกลุ่ม คือแจกจ่ายหัวข้อและแบ่งส่วนในการหาข้อมูลเนื้อหาเพื่อนำเสนอ สาม การมีปฏิสัมพันธ์แบบส่งเสริม สมาชิกในกลุ่มมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ช่วยเหลือและให้กำลังใจกันและกัน คือมีการสร้างความคุ้นเคยภายในกลุ่ม สมาชิกในกลุ่มกล้าคิดและกล้าแสดงความคิดเห็น สี่ ทักษะการทำงานกลุ่ม การพัฒนาทักษะในการทำงานร่วมกัน เช่นการสื่อสาร การแก้ปัญหา และการตัดสินใจร่วมกัน การแบ่งหน้าที่และความรับผิดชอบในทีม ช่วยให้แต่ละคนสามารถทำงานในส่วนที่ตนเองถนัด ห้า การพัฒนาทักษะสังคม การเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การจัดการความขัดแย้งและการทำงานเป็นทีม ก็จะทำให้ผู้เรียนมีความตั้งใจและขยันในการเรียนและสนุกกับการเรียน ประโยชน์ของการเรียนรู้แบบร่วมมือช่วยเสริมสร้างการแลกเปลี่ยนในการเรียนรู้ ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เรียน ช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ ช่วยพัฒนาความเชื่อมั่นและการแสดงออกของผู้เรียน สุดท้ายเมื่อผู้เรียนนำเสนอทุกกลุ่มแล้ว ผู้เรียนสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้และมีข้อคำถาม สามารถถามเพื่อนๆได้ และผู้เรียนกับครูร่วมกันสรุปเพิ่มเติม จากการพัฒนาการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning ร้อยละ เจ็ดสิบ ของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบจากคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการคิด สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้